สวัสดีครับ ผมปอนสติดเพลเยอร์ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาทำฟาร์มไก่อัตโนมัติกันดีกว่าครับ คือว่าอาอุปกรณ์ในการทำก็มีดังนี้นะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์อันคลิปที่แล้วของผมก่อนนะครับผม โอเคนี้ไม่เกี่ยวครับผม stick ไม่เกี่ยวครับ โอเค ประมาณนี้แล้วเนาะครับผม ประมาณนี้ครับอ่าผมขอเป็น cobblestone ในการทำเป็นบล็อกตกแต่งนะครับผม แล้วก็อ่าอันนี้แค่สองอัน โอเคโอเคครับ จะมี cobblestone นะครับ แล้วก็ dispenser อ่าจากนั้นก็กระจกเนาะบล็อกกระจกครับผม redstone ครับผม จากนั้นก็ redstone torch ถังลาวาครับผม ลาวาหนึ่งถังนะฮะ แล้วก็ hopper จากนั้นก็ cobblestone ที่เป็น slab นะครับ โอเค กล่องหนึ่งกล่อง จากนั้นก็ มันคืออะไรครับผม redstone comparator นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวครับ ผมขอเหล็กสักประมาณสี่ก้อนก่อนนะครับ โอเคนะฮะหนึ่งสองสามสี่นะครับ เพื่อ เพื่อที่ว่านะครับ ผมจะทำ pickaxe กับที่ขุดดินนะครับผม โอเค หนึ่งสองสามสี่ โอเค pickaxe กับที่ขุดดินนะครับ คือว่า pickaxe กับที่ขุดดินผมก็ได้พังไปแล้วแล้วเนาะ ครับผมประมาณนี้ เราหาทำเลที่สร้างกันดีกว่าครับ โอเคทำเลที่สร้างอ่าผมขอเป็นเกาะตรงนู้นแล้วกันนะครับ โอเคครับผมอ่าผมก็ได้เปลี่ยนมากินเป็นเนื้ออันนี้แล้วนะครับ เนื้อแกะสุกนะครับผม โอเค แต่เนื้อไก่สุกผมอ่าเพิ่งเผาลงเอาลงเผาไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผม โอเค ตรงนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าอ่าต้นไม้นี้ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมเพื่ออ่าประดับตกแต่งนะฮะเพื่อความร่มรื่นร่มเย็นนะครับผมโอเค แต่ตรงนี้รกจัง ไม่เป็นไรนะฮะโอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม พื้นที่การทำนะครับอ่าไม่กว้างนะครับผม พื้นที่การทำก็สามคูณหกบล็อกเหมือนเดิมนะครับโอเคใจตรงกันนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้เนาะอ่ะผมก็ได้ทำให้ดูในคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมอ่าในคลิปก่อนๆนะครับผมอ่าคลิปประมาณคลิปแรกๆนะครับโอเค ประมาณ อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่น่าจะอ่าน่าจะถูกนะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ทิ้งท้ายให้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเคทำไมมันมืดเร็วจังครับผม ผมไปนอนก่อนไหมโอเคแหลกมากครับ จังหวะนี้ โอเค โอ้ เหมืองนี่ นี่คือเหมืองครับผม ผมเพิ่งรู้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ เหมืองตรงนี้ก็ถมไปเลยนะฮะ ถมปิดไปเลยครับผม อ่า แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอไปนอนก่อนครับ ไม่อยากสู้กับ monster นะครับ โอ้โห เพิ่งมืด monster ก็เกิดแล้วล่ะ เพิ่งจะรู้ skeleton นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปเลยแล้วกันนะผม เข้าบ้านนะฮะ เดี๋ยวมันจะยิงใส่ผมโอเค นอนแป๊บนะฮะ พรุ่งนี้เช้าเรามาทำกันต่อครับ โอ้โห เฝ้าหน้าบ้านเลยล่ะ โอเค นายโดนแดดเผาไป อย่ายิงแล้วนะ โอเค ไปทำกันต่อครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ อุปกรณ์น่าจะครบแล้วนะครับผม ถ้าผมไม่ลืมอะไรนะ ประมาณนี้เนาะ โอ้โห ผมเพิ่งขุดทำไม pickaxe ผมพังเร็วเหลือเกินนะผม ไม่ใช่ pickaxe นะฮะ ที่ขุดดินครับ โอเค ผมขอเคลียร์แบบว่าให้สวยๆก่อนครับผม สะดวกในการทำนะฮะ อ่า วิธีขนย้ายไก่ของผมก็เหมือนเดิมครับผม ใช้วิธีการล่อโดยการใช้ seed นะครับ เมล็ด seed ครับผม โอเค จะหมดแล้วฮะ โอเค หมดแล้วครับ อ่า ตรงนี้ผมก็จะเอาอะไรถมดีครับ โอเค อย่างนี้แล้วกันครับผม ไม่พอครับ ไม่พอทำยังไงหรอครับ ตัวช่วยสุดท้ายครับ บล็อกทรายครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่า ผมเคลียร์แป๊บหนึ่งครับ โอเค พื้นที่การทำสามคูณหกบล็อกครับผม ประมาณนี้ อ่า ทำตรงไหนดีครับ ที่มันสวยๆนะฮะ ตรงนี้แล้วกันครับ โอเค สี่ ห้า หก โอเค ประมาณนี้นะครับ พื้นที่การทำก็สามคูณหกบล็อกเนาะ จากนั้นเอา cobblestone วางไปเลยนะฮะ ใครจะเอาเป็นบล็อกอย่างอื่นก็ ก็ได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าเป็นบล็อกไม้ครับผม โอเค เพื่อลดปัญหานะครับ เวลาอา ตัวถังลาวามันค้างนะครับ มันจะไหม้นะฮะ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับผม อันดับแรกนะครับ กล่องครับ อันดับแรกให้วางกล่องนะครับผม จากนั้นตามด้วย hopper ครับ โอเค hopper ก็วางด้านหลังกล่องครับ กดนั่งแล้วก็วาง โอเค ไม่งั้นมันมันจะไม่สามารถวางได้ครับ ตรงนี้กดนั่งนะครับ โอเค เอา stone slab ครับ กระโดดวาง โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็เอาเป็นบล็อกธรรมดานะครับ วางไว้ตรงนี้ โอเค จากนั้นก็ dispenser นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นกดนั่งอีกทีวางบนนี่ครับ dispenser ตัวนี้ใส่ถังลาวาลงไปครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ทำยังไงต่อครับผม ตรงนี้ก็วางบล็อกธรรมดาครับ จากนั้นให้หันหน้าไปทางนี้นะฮะ จากนั้นเอา Redstone Comparator ครับ กระโดดวาง โอเค ให้อ่า นี่นะครับ เหลี่ยมนะครับ มันหันหน้าไปทางนู้นนะฮะ ครับผม ให้อ่าตัวของนี่นะครับ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่า ผมวางถูกไหมเนี่ย ไม่สิ ยังครับ อันนี้อย่าพึ่งนะฮะ Redstone Comparator นะครับ อย่าพึ่งนะฮะ จากนั้นให้เอา Hopper อีกตัวนึงนะครับ วางครับผม กดนั่งครับ แล้วก็กดไปที่ คลิกไปที่นี่นะครับ Hopper นะฮะ ครับผม จากนั้นก็วางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นนี่ครับ Redstone Comparator นะฮะ วางไว้ตรงนี้ โอเค ให้มันหันหน้าไปทางนู้นแล้วเนาะ โอเคครับผม จากนั้นตรงนี้ก็ปิดไปเลยครับ โอ้โห ทรัพยากรผมไม่พอครับผม ตรงนี้ครับ โอเค ตรงนี้ก็เอาเป็นนี่นะครับ Redstone Torch นะครับ วางไว้แบบนี้ จากนั้นก็ โอเค กดนั่งครับ กดไปที่ Redstone Torch นะครับ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นวางบล็อกข้างบนตัวเออไม่ใช่ครับ ผมพูดผิดครับ ขออภัยครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับผม โอเค Redstone ธรรมดานะฮะ จากนั้นก็วาง Redstone Torch แบบนี้ โอเค จากนั้นก็ กดนั่งแบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้ ก็แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ redstone ธรรมดาวางแบบนี้ โอเค เห็นได้ว่าตรงนี้มันจะดับนะครับ ถ้าไม่ดับก็แสดงว่าคุณทำผิดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอไปหาดินสักครู่สักครู่นะครับผม หาดิน หาดินล่ะ ไม่ใช่สิ หา cobblestone นะฮะ ขออภัยครับ ช่วงนี้พูดผิดบ่อยๆนะฮะ โอเคนะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ขอหาหินสักครู่นะครับ หินก็ขุดตามเหมืองตรงนี้ก็ได้ครับผม ไม่ว่ากันครับ แป๊บเดียวครับ ขุดแป๊บเดียว โอเค ได้เยอะไหม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ โอเคขึ้นแป๊บ โอ้โห ผมขึ้นไม่ได้ผมบอกเลย โอเค ประตูเนเธอร์ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ครับผม เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฟาร์มไก่ของเรา โอเค อยู่ไกลบ้านนะครับ จะได้ไม่แหลกนะครับ โอเคครับผม มานี้ครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้ สองบล็อกข้างหน้าตรงนี้ครับ ก็วางปิดไปไปเลยนะฮะ สูงสามบล็อกครับผม เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร มีอะไรมาเหรอฮะ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยครับ สูงสามบล็อกเหมือนเดิมนะครับผม ปิดไปเลยครับ โอเค อ่ะ หมดอีกแล้วล่ะ โอ้โห หมดเร็วจริง โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาเป็นกระจกวางไปเลยนะครับผม โอเค เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยครับผม นะครับ ผมว่านะ ผมลืมอะไรอย่างนะครับผม ผมไม่ได้เอาบันไดมาครับ เดี๋ยวผมไปคราฟบันไดสักครู่นะครับผม เดี๋ยวสิ ว่ายน้ำมันช้า เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นสะพานนะครับ สะพานต่อไปทางโน้นแล้วเนาะ ครับผม ประมาณนี้นะครับ แหลกเหลือเกินนี่ อ่า ตอนนี้ผมจะทำอะไรนะ ใช่ครับ คราฟบันไดนะครับผม โอเค สักครู่นะครับ เก็บนี่แป๊บ โอเค ไปเอาหินแป๊บครับ ผมลืมนะครับ โอเคครับผม ผมนึกว่ามันจะพอไงครับ หินครับผม โอเคนะฮะ ไม่พอครับหิน โอเค ไปกันเลยฮะ ฟาร์มไก่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟาร์มไก่สุกอัตโนมัติครับ เดี๋ยวก็เหลือแค่เอาป้ายมาแปะใช่ไหมครับ โอเค ป้ายมาแปะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค สวยงามครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ปิดไปเลยครับผม ตรงนี้ด้วยครับ โอเค จากนั้นเอา slab มาครับ slab แบบนี้ slab ก็วางปิดไปเลยนะฮะ เพราะว่าการอะไรเหรอครับ การ monster เกิดนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของไก่ครับผม โอเคนะครับ โอ้โห เป๊ะเวอร์ครับผม โอเค วางบันไดแป๊บ โอเค สวยงามครับ เหลือแค่เอาไก่มาอาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอทำทางเดินก่อนนะฮะ เป็นสะพานนะครับ สะพานครับผม โอเคนะครับ โอเค ต้นข้าวของเราก็โตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บเกี่ยวนอกรอบเอานะครับผม ขี้เกียจครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ โอเค โอ้โห ตรงนี้โตแล้วล่ะ โอ้โห โตเร็วมากครับคุณผู้ชมฮะ โอเค ผมขอกินข้าวก่อนครับ โอเค ผมจะทำอะไรนะ ใช่ครับ ผม อ่า จะทำสะพานใช่ไหมครับ โอเคครับ ทำสะพานครับ ทำสะพานนะครับ ผมจะเหลือไว้สักบล็อกหนึ่งครับ เพื่ออะไรเหรอครับ เพื่อที่ว่า อ่า มันจะได้เรียงกันสวยงามนะครับ ผมจะไม่เอาออกหมดนะครับ เหลือบล็อกหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ วางกันรัวๆนะฮะ จังหวะนี้ โอเค จะมืดอีกละ โอเค ผมก็วางจากตรงนู้นแล้วกันนะครับ ขอวางแบบง่ายๆเลยครับผม โอเค กดนั่งวาง โอเค ประมาณนี้ monster นายอย่าเกิดนะ creeper ด้วย จะเป็นอะไรที่ดีถ้านายไม่เกิด โอเค ขอวางรัวๆก่อนครับ ผมประมาณนี้ โอเค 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 เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ สักครู่นะครับ ทำสะพานแป๊บนะครับ เพื่อความสวยงามครับผม โอเค ไม่ใช่สิ อันนี้ โอเค สวยงามครับ โอเค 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 จะเสร็จแล้วครับ ทำไมวางไม่ได้ครับผม อ๋อ มันไกลเกินไปครับผม โอ้ ผมเบลอร์ครับ โอเค จะถึงแล้ว ซอมบี้ นาย นายชอบมาตบหลังเราอะ ผมนี่วังเวงนะฮะ โอเค โอ้โห ซอมบี้ ยังจะมา ยังจะมา ขอบคุณที่หลังไม่ต้อง นะครับ โอเค ครับผมเสร็จแล้วผมก็จะไปนอนต่อนะครับ เดี๋ยวอ่าน่าจะจบคลิปนี้นะครับอ๋อผมว่า จบเร็วไปไหมครับ ผมว่าหาทำหาอะไรทำดีกว่าไหมครับ ครับผมอ่าผมก็จะทำอะไรดีครับคุณผู้ชมฮะ มีเมล็ดแตงโมอยู่นั่น เราไปปลูกกันดีกว่าครับผม โอเคนะฮะ ผมก็จะเล่นแมปของผมไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ผมสัญญาครับ แมปนี้ครับ ผมจะไม่ลบแล้วครับ ถ้ามันไม่แหลกนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมค่อยเอาไก่มาใส่นอกรอบเอานะครับ หรือว่าใส่เลย น่าจะใส่เลยครับผม เดี๋ยวค่อยใส่ครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค อ่า ต้องการ เมล็ดแตงโมนะครับ สิบเมล็ดเองล่ะ แบบนี้ให้กันได้ด้วย เดี๋ยวครับ เหลืออย่างหนึ่งครับผม อ่า ถังน้ำขอสองถังครับ โอเค อ่า จากนั้น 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 อันนี้เอาเก็บครับผม เก็บก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ น่าจะได้แล้วครับ โอเค จัดเรียงแป๊บหนึ่งฮะ โอเคไปเลยครับ คลิปนี้จะไม่มีเพลงนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผม โอเค ทำไหนดีครับ ทำตรงนู้นแล้วกันครับผม โอเค มีตัวอะไรมา สเกเลตันครับผม อืม ยิงแม่นจริง ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มา ขุดทำเล ทำให้มันเรียบๆแล้วนะครับ โอเคนะฮะ โอเค สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้เนาะ โอเค น้ำ infinity ครับ วางไว้แบบนี้แล้วก็เว้นไว้ วางแล้วก็ตักตรงกลางครับผม โอเค แบบนี้ก็เต็มแล้วครับ เคี้ยวผมประมาณนี้ โอเค เคี้ยวผม เดี๋ยวน่าจะมี ฟาร์มแตงโมอัตโนมัตินะครับ เร็วๆนี้ครับผม โอเค จากนั้นเมล็ดแตงโมครับ ปลูกลงไปครับ ปลูกลงไปครับจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปหาแตงโมเพิ่มอีกนะครับ เผื่อมี อุ้ย อย่าตก ขอบคุณครับที่ไม่ตก โอเค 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 เดี๋ยวผมต้องไปหาตรงไหนครับเนี่ย โอเค ตะลุยแมปครับ จังหวะนี้ โอเคมีแตงโมให้กันไหมโอ้โหเมื่อกี้เหยียบบนกระบองเพชรไม่ตายล่ะงี้ก็มีล่ะ เชียผม ประมาณว่าจะเจอแตงโมครับเจอครับผม ตรงนั้นนะครับ โอเคถ้าเจอแมวก็จะเป็นอันดีครับอ๋อใช่ครับใช่ครับอ๋อเดี๋ยวผมครับเป็นครับที่ตกเบ็ดนะครับที่ตกปลาครับผม โอเค ครับที่ตกปลาแล้วกันครับ เพื่อเพื่อว่าเพื่อที่ว่านะครับถ้าผมเจอแมวครับผมแมวป่านะฮะผมก็จะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงครับโอเคนะครับจะได้ไม่เหงาครับผม มีคนคอยติดตามใช่ครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาแตงโมไปปลูกกันนะครับ แตงโมก็ได้เยอะพอสมควรครับผม โอเค แถวๆนี้มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไหมครับน่าจะไม่มีครับเป็น น่าจะเป็นเกาะร้างนะครับ เอ้ยตกผมว่าแล้ว เป็นเพราะความโง่ของผมอีกแล้ว โอเค ตะลุยแมปก่อนครับผม เผื่อมีครับ เผื่อมีหมู่บ้านนะฮะไม่งั้นผมก็หลงผมบอกเลย โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับเป็นน่าจะเป็นทะเลทรายแบบที่กว้างขวางมากเลยครับผม ถ้ามีหมู่บ้านก็น่าจะดีนะครับ โอเค เฮ้ยตรงนู้นมี โอ้โห เป็นแค่ โอเอซิสเองล่ะ โอ้โห ทำกันได้ลงคอ ถ้ามีพีระมิดนี่ผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะ เป็นแค่โอเอซิสแค่นี้ล่ะ โอ้โหข้างในนี่ก็มีน้ำ ขอบคุณครับทีหลังไม่ต้องนะครับ ผมกลับดีกว่าครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับกลับดีกว่าครับ เคลียร์เป็นว่าเรากลับครับไปปลูก แตงโมของเรากันต่อนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ คลิปผมก็ยาวพอสมควรแล้วฮะ วันนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม เป็นอะไรที่ดีนะครับ ทำไมผมวิ่งช้าจัง ถ้ามียาสปีดนี่จะดีมากนะครับ เจ็บ ตกแค่ สามบล็อกเจ็บเองล่ะ โอ้โห มันไม่น่าจะเจ็บนะคุณผู้ชมฮะ โอเค จะถึงแล้วฮะ โอเคเมื่อกี้ผมข้าม อ่ากระบองเพชร โอ้โหไม่เป็นไรทำไมตอนนี้เป็นไรครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วผมสร้างตรงไหนครับเนี่ย ปลูกแตงโมตรงเอาตรงนู้นครับ ผมปลูกต่อครับ ปลูกต่อนะครับ โอเค เชื้อผมประมาณนี้ ขอน้ำหน่อยครับ โอเค วางแบบนี้นะครับ น้ำ infinity ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้ครับผม จากนั้น จากนั้น ค้าเป็นเมล็ดเลยครับ สักครู่นะฮะ สักครู่ โอเค ประมาณนี้ ปลูกรัวๆปลูกรัวๆถ้ามีอาฟักทองจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีฟักทองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เหลือยี่สิบสี่ครับ อ่า ขุดไปสิบสองบล็อกครับผม ได้แปดบล็อกครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เราไม่เสียใจครับผม โอเค ประมาณนี้ ตักน้ำครับ ขอแค่สองถังก็ทำน้ำ infinity ให้กับให้กับเราได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค รอมันโตก็เก็บผลผลิตได้แล้วครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็เป็นอะไรที่สร้างง่ายนะครับ โอเค เหลืออีกตั้งแปดอัน อ้าว อีกตั้งแปดอัน แล้วก็ไม่บอกกันครับผม เดี๋ยว ผมคำนวณแป๊บ อันนี้วางแตงโม แตงโมออก มันก็จะตกลงมาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มาขุดตรงนี้นะครับ ครับผมโอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ โอเค ขอสองถังครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมไปตักผิดเฉยครับผม สักครู่นะฮะ ผมกดผิดครับ เผลอไปกดไอตัวอัดคลิปวิดีโอของผมครับผม โอเค พรวนดินครับ พรวนดิน พรวนดิน ปลูกลงไปครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ครับผมรอโตครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตามสบายครับผม เดี๋ยวผม อ่า ไปทำอะไรต่อดีครับ ใช่ครับ ทำอะไรต่อดีครับ ครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอ อ่า ไม่ขอทำแบบยังไงครับผม ขนย้ายไก่แบบ เก่าแล้วครับ ผมจะขอขนย้ายไก่แบบใหม่บ้างครับผม เผื่อว่า อ่า จะใช้ใน Survival ต่อไปครับ คิดค้นแบบว่าไอเดียใหม่ๆบ้างครับผม โอเค ผมก็จะเก็บ ไข่นะฮะ เก็บไข่แล้วกันครับผม มีสองวิธีนะครับ เก็บไข่กับเอาเมล็ดซีดล่อนะครับ เดี๋ยวผมขอคราฟเป็นอันนี้แล้วกันครับ อ่า ขอไม้หน่อยครับ โอเค เอาสักประมาณ กล่องหนึ่งกล่องใหญ่นะฮะ ครับผม ครับผม เอาวางไว้ตรงไหนดีครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกันครับ หนึ่งกล่องใหญ่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้สามลูกอยู่นะฮะ โอเคครับ เอาไว้ต่อคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะครับ เก็บไข่นะฮะ เก็บไข่ไก่ แล้วก็ไปเก็บ อ่า โกโก้ตรงนู้นนะครับ นี่ครับผมก็เริ่มโตกันหมดแล้วฮะ แล้วก็เก็บเกี่ยวอ้อยนะครับผม ก็ข้าวตรงนี้นะฮะ ครับผม แล้วก็ตกแต่งทางเดินแบบว่าสะพานเล็กน้อยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ปักท็อตนะฮะ รอบๆกัน monster เกิดครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มีงานต้องทำอีกเยอะแยะมากมายครับผม อ่า คลิปหน้าได้ต่อ อ่า ทำบ้านกันต่อนะฮะ สร้างบ้านกันต่อครับผม บ้านผมยังไม่เสร็จเลยครับ หลังคานี้ไม่มีนะฮะ โอเคครับผม ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ